สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นขนมหม้อข้าวหม้อแกงดินกันนะคะ เพราะว่าวันนี้อยู่บ้านเนาะทุกคนเป็นวันหยุดนะคะ ก็คือ ไม่รู้จักเล่นอะไรนะทุกคนแล้วก็ลูกสาวก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามแม่ค้ากันนะคะ ว่าวันนี้มีเมนูอะไรให้เรากินบ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะแม่ค้าเริ่มจากอย่างแรกเลย อันนี้อะไรคะแม่ค้า อันนี้เมนูอะไรคะ เนี่ยค่ะ เมนูอะไรคะแม่ค้า
ข้าวเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้เมนูอะไรคะ เมนูอันนี้ค่ะ เมนูอะไรคะ
เมนู ผัดกะเพราค่ะ
เมนูผัดกะเพราและอันนี้ล่ะคะแม่ค้า เมนูอะไรคะ
เป็นขนมช็อกโกแลตค่ะ
เป็นขนมช็อกโกแลต
อันนี้จะรับอะไรดีคะ
แล้วอันนี้ล่ะคะแม่ค้า อันนี้อะไรคะเนี่ย
เป็น
เป็นอะไรคะเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นเมนูอะไรคะ
เมนู ข้าวอูด
เป็นเมนูอะไรคะแม่ค้า
เป็นเมนูผัด
อันนี้ลูกค้าสองตัวนี้ก็ยุ่งมากเลยนะคะเนี่ย ลูกค้าสองตัวนี้ก็ยุ่งมากเลย วันนี้นะคะ เรากำเงินมาเป็นปึกๆเลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะมา สั่งอาหารวันนี้นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ร้านอาหารร้านนี้เลยนะ ขอสั่งเมนูอันนี้หนึ่งเมนูค่ะแม่ค้า
สั่งเลยคะ
เมนู ผัดกะเพราภูเขาไฟ spicy ค่ะ เอาแบบ very very spicy เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเมนูผัดกะเพราภูเขาไฟ spicy ค่ะ หนึ่งที่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะคะ อันนี้ก็จะใส่อะไรลงไปคะแม่ค้าใส่อะไรลงไปคะ เป็นผงอะไรคะน่ะ เป็นผงอะไรคะ
เป็นผง
เป็นผงอะไรคะ
อะไร แม่สั่งอะไรนะ
เอาผัดกะเพราภูเขาไฟ spicy ค่ะ
เป็นผงภูเขาไฟค่ะ
เป็นผงภูเขาไฟ และอันนี้น้ำอะไรคะลูกค้าอันนี้น้ำอะไรคะที่ใส่ลงไปอะค่ะ
เป็นน้ำ
น้ำอะไรคะ
ภูเขาไฟค่ะ
น้ำจากภูเขาไฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้วัตถุดิบสดสะอาดไหมคะเนี่ย
สะอาดค่ะเพิ่งมาใหม่เลย
โอ้อันนั้นเป็นอะไรคะ อันนั้นเป็นอะไรคะที่ผัดลงไปค่ะ เป็นอะไรคะ
เป็นใบ
เป็นอะไรคะ
เป็นใบภูเขาไฟสไปซี่ค่ะ
ใส่พริกไหมคะ เพราะว่าดิฉันสั่งแบบ spicy เลยอะค่ะ very very spicy เลยอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
อันนั้นอะไรคะ อันนั้นอะไรคะ
พริกค่ะ
อันนั้นเป็นพริกเหรอคะ ใส่พริกลงไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอาเผ็ดๆเลยใช่ไหมคะ
เอาแบบเผ็ดๆเลยค่ะ เอาเผ็ดๆเลยค่ะ
เอาใส่พริกกี่เม็ดคะ
เอาใส่พริกทั้งหมด เอาแบบเผ็ดๆเลยอะค่ะ ไม่นับจำนวนเลยค่ะแม่ค้า
ได้เลยค่ะเอาแบบเผ็ดๆเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
คะ ใส่พริกเยอะๆเองค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะคะทุกคน อันนั้นใส่ใบอะไรคะอันนั้นใบอะไรคะ
นี่ใบภูเขาไฟสไปซี่ เยอะเลย
โห เมนูนี้ท่าทางจะแซ่บนะคะทุกคน ใส่แบบโห ช่ำๆจุกๆนั่น มีโรยผงอะไรคะน่ะผงอะไรคะ
ผง พริกป่นค่ะ
โหทุกคน จะเผ็ดไหมคะเนี่ย มีผงพริกป่นด้วยค่ะทุกคนโหมันน่าจะเผ็ดมากเลยนะคะเนี่ยโห มันน่าจะเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน
ลูกค้าสั่งอะไรต้องตามใจ ทุกอย่างค่ะเพราะว่า
อันนั้นโรยน้ำอะไรลงไปอีกแล้วคะ น้ำอะไรคะ
โรยน้ำ
น้ำอะไรคะ
ภูเขาไฟ
อ้าวน้ำจากภูเขาไฟอีกแล้วนะคะแม่ค้าของเรานะคะแม่ค้าตัวน้อยนะคะ ทำกับข้าวนะคะเปิดร้านอาหารวันแรกนะคะก็ต้องมาอุดหนุนหน่อยนะคะทุกคน
ยังไม่มีใครอุดหนุนเพิ่งมีคนนี้นะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ถ้าไม่อุดหนุน ไม่มีเงินเลยค่ะ
วันนี้เรากำเงินมาเยอะมากเลยนะคะทุกคนเพื่อที่จะมากินร้านอาหารร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะทุกคนว่ารสชาติมันจะถูกปากถูกใจหรือเปล่านะคะ นี่นะคะโอ้โห วัตถุดิบที่มีในร้านนะคะเหมาให้เราคนเดียวเลยค่ะทุกคนดูเอาใส่ใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าอาหาร จานนี้จะราคาเท่าไหร่เลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าร้านอาหารร้านนี้ รสชาติอาหารจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารเปิดใหม่เนาะเราเห็นแบบขับรถผ่านมาตืดๆๆเห็นขึ้นป้ายนะคะเราก็เลยลองแวะทานดูตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคะทุกคนเราก็เลยแบบ มาแวะลองทานดูเนาะแบบเห็นโห ขึ้นป้ายร้านอาหาร โห แบบอย่างดีเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆร้านแบบโห ติดแอร์แบบอย่างดีเลยนะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
อ้าว เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เมนูผัดกะเพราภูเขาไฟสไปซี่นะคะ จานนี้ราคาเท่าไหร่คะ
19 บาทค่ะ
ราคา 19 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะจ่ายเงินให้แม่ค้ากันเนาะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันเลยทุกคน ว่าอาหารร้านนี้จะอร่อยถูกปากหรือเปล่านะคะ เรามาลองชิมกันเลย งำ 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 หู ทุกคน รสชาติถูกปากถูกใจ อนามัยถูกลืมมากๆเลยค่ะ รสชาติแบบแซ่บอีหลีโดนใจเลยทุกคน เราก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็คืออร่อยแซ่บนัวมากค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ